อดีตผู้เล่นของท็อตแนมฮอสเปอร์และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ
ถ้ายังทนคิดถึงไม่ไหวก็ดูอาบูบากากามาร่าอดีตดาวเตะฟูแล่มไปก่อนวันนี้ลงสนามเป็นตัวจริงด้วยเกมเริ่มนะครับราชบุรีในชุดเสื้อส้มกางเกงขาวนะครับ
ครับ นี่ก็เอาแต่ว่าตัดมา
เอาตัดมาโอ้โห มาร่าทำประตูขึ้นนำเลยครับให้กับพลังกาญจน์ FC 1-0
17 นาทีครับ พลังการครับทีมน้องใหม่ครับได้ประตูขึ้นนำแต่ว่าเดี๋ยวดูจุดเริ่มต้นครับว่าเป็นมายังไงครับเพราะว่าตัดกลับมานี่ครับชาร์จจ่อๆเลยนะครับไม่มีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วยนะครับ ในเบื้องต้นนี่คือเป็นประตูไปก่อนครับแต่เดี๋ยวดูว่า VAR จะมีอะไรหรือเปล่า ได้เฮก่อนครับพลังการครับ ของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน เนี่ยครับกองเชียร์ม้าเหล็กนะครับ เดินทางกันมาไม่ไกลครับจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมาที่เมืองโอ่งราชบุรีดูตรงนี้ครับ ให้ช่องไม่ล้ำครับแล้วกามาร่าหลุดมาจริงติด
เอาครับคั่วมาจังหวะนี้อาภิสิทธิ์โสรดาจะจิ้มลอดขายังได้บอลอยู่แต่ต้องแต่งเข้าซ้ายถนัดก่อนซ้ายแล้วหยอดโด่งๆมาทาน่าโอ้โหมงลูกนี้กดไม่ลงนะครับ
เปโดชาน่านะครับได้โขกแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับ
เมื่อนักเตะต่างชาติมากขึ้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ก็มีความจำเป็นแล้วครับที่แต่ละทีมเนี่ยจะเสริมพวกตัวต่างชาติมา ค่อนข้างเยอะนะครับ แฟนราชบุรีก็ต้องพยายามกระตุ้นนะครับให้นักฟุตบอลนี้เล่นกันได้เต็มที่ มีการเช็ค VAR นะครับใบแดง ว่ายังไงครับ โอ้โหดาดูนโอ้โหใบแดงเลยครับ ลูกฟรีคิกนะครับของพลังการ เปิดลูกหนีเข้าไปเอ้าดีดโอ้โห บอลมันหลุดข้ามคานออกไปแบบเฉียดฉิวเลยนะครับจังหวะนี้
น่าจะมีเช็ดคานนิดนึง
ลูกเตะมุมราชบุรี เปิดลูกนี้เข้ามายังโดนโขกสกัดออกมาได้ตวัดเข้าไปในกรอบอีกทีหนึ่งโขกตั้งมาจังหวะนี้แต่งแล้วเปิดเข้าไปโดยสุพรและได้มงเอาละครับ1-1ครับโอ้โหได้ประตูขึ้นนำจะได้จากมูตอมโบนะครับขอไปครับตีเสมอ 1-1 นะครับจากมูตอมโบ
ก็ไม่มีธงล้ำหน้าด้วยนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากจังหวะลูกเตะมุมนะครับ แล้วสุดท้ายครับโยนซ้ำๆเข้าไปครับ ได้โหม่งแล้วโหม่งทิศทางดีมากนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับหมดสิทธิ์เลยครับสำหรับผู้รักษาประตูอย่างกิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับ โอ้โหเปลี่ยนตัวแล้วได้ผลนะครับทางราชบุรีครับ10 ตัวตามตีเสมอเป็น1-1ครับ
กาเบรียลมูตอมโบนะครับโอ้โหดู
เนี่ยครับเตะมุมเปิดมาโดนมงสกัดหนุนมาอีกทีก็ยังเคลียร์ทิ้งมาได้แต่มาเข้าทางสุพรครับโอ้โหแล้วสุพรโจนลูกนี้มงดีด้วยครับ โอ้ตัวสำรองสุพรปีนากาตาโพครับ โยนมาแล้วมงดูเหมือนเช็ดบางๆครับลูกนี้
เปิดยัดเข้าไปเอาแล้วครับกฤษณานนท์ยังไม่มีใครประกบลองขวาไหมยังไหลขวางต่อไปจังหวะนี้เอาครับออกขวามาแล้วก็ลูกนี้เปิดมาโอ้โห หน้าประตูของ เจสซี่เคอร์แรนนะครับไม่มีใครเข้ามาโฉบแล้วก็มาชาร์จเลย
ลูกนี้ทำกันสวยมากนะครับจุดเริ่ม
แต่ยังได้อยู่ไหลมาพงพัฒน์เปิดเข้าไปในกรอบโดนโขกได้เอ้าลูกนี้เก็บได้เอาไงครับได้ไหมมาล่าโอ้โหยิงยัดเข้าไปติดแล้วก็ลองเปิดยับเข้าไปอีกทีหนึ่งเกอร์สั้นโอ้โหจังหวะสุดท้ายครับพยายามหมุนตัวยิงแต่ไม่ตรงกรอบนะครับ เพราะว่าเสริมเยอะเหลือเกินเปิดลูกนี้เข้าไปไม่ดีแล้วก็จังหวะจะสวนไม่ได้ราชบุรีได้บุกต่อนะครับเคอร์แรนให้แต่ว่ามีผู้เล่นบอลเจ็บอยู่ลองซัดโดยอีสานแล้วก็เอ็นจีว่าโอ้โห ราชบุรีแซงนำหรือเปล่าไม่ได้ครับโอ้โหล้ำหน้า
จังหวะที่มาร่าเนี่ยเจ็บนะครับแล้วก็ทางฝั่งราชบุรีเล่นต่อนะครับเนี่ยครับดูภาพช้าตรงนี้ดูตรงนี้น่าจะชัดนะครับ อาจจะไม่ต้อง VAR ครับถ้าแบบนี้เรียบร้อยครับล้ำหน้าชัดเจน 100% นะครับเอ็นจีว่า ประตูนะครับเป็นจังหวะล้ำหน้าของเอ็นจีว่าครับ
เส้นสองสีเนี่ยมันก็จะเป็นสีตามสีเสื้อแหละครับ
ครับ
ให้ได้เห็นนะครับว่าเส้นไหน อีกซานโดน เอาครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับโอ้โหนึกว่าเป่าให้ฟาวก็เป็นทางราชบุรีนะครับที่เปิดบ้านเสมอกับพลังการไป1-1นะครับ
นะ ก็แบ่งกันไปทีละ1คะแนนนะครับสำหรับฟุตบอล BYD ซีไลออนซิกลีก 1 นัดเปิดฤดูกาลนะครับ